สวัสดีครับ นี่คือแตกไลน์ไอดอลรายการพอดแคสต์ที่จะนำคุณผู้ฟังสู่เส้นทางของไอดอลด้วยเรื่องราว story ที่น่าสนใจและสดใสไปในเวลาเดียวกัน กับผมบาสวัชรพงศ์วัชโรไทย
และผมออยณดนัยปฐมโรจนวงศ์ครับ
แตกลาย
ไอดอล
เอาให้ตรงนี้วงนี้น่ารักดีเว้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยฝั่งนี้ก็แจมฝั่งนู้นก็แจมเว้ย
สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ มาแล้วนะ นี่คือแตกลายไอโด
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเออบาสเอ้ยไปโดนไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
เจ็บคอชิบหายสวัสดีพี่ออย
เออวันเออวันดีรู้ว่าเจ็บคอยังจะฟื้นทำเสียงสูงอีกบ้าบอจริงเชียว
แบบโปรเจกต์เสียงไงเหมือนเหมือนวงอะไรนะอ่าโลโมอะไรนะโลโลโมโซนิกอะไรนะ
เออไม่ใช่
เขาเรียกโลโมโซโซนิก เราก็วากบ้าง
เดี๋ยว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 ไอ้ warm เสียงอะมันมีสองอย่างถ้าผลลัพธ์อะคือถ้า warm ดีอะเสียงมันมันมันจะชุ่มคอมันจะ warm ได้ดีขึ้นแต่ถ้า warm ผิดผิดวิธีอะผมว่าคอจะพังก่อนอะ
เออ ขอไปไม่ใช่อะไร ที่ทำแบบวักว้าอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้วงที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยเรามาอยู่ในจุดต้องเรียกว่าเป็นวงไอดอลอีกประเภทหนึ่งเลยเพราะว่าวงนี้นี่เป็นสไตล์แบบ
อืม
dark มากๆนะฮะเขามีสไตล์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าจิกะไอดอลคือจริงๆแล้วจิกะไอดอลมันมีตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้วล่ะแต่ว่าถ้ามาประเทศไทยเนี่ยนี่คือจิกะไอดอลวงแรก ของไทยเลยเราจะพูดถึงวง Akira Kuro
อืม
ไอดอลเขาเรียกว่าไอดอลสาย dark ก่อนที่เราจะพูดถึงวงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจิกะไอดอลเนี่ย
คืออะไร
จิกะไอดอลครับแปลเป็นไทยแบบภาษาไทยตรงตัวเลย คือไอดอลใต้ดิน มีคำกล่าวหนึ่งเขาบอกกันไว้ นะครับว่าพวกเธอเนี่ยเป็นไอดอลที่ยังไม่ได้ major debut ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยจะติดกับดักทางภาษาและความคิดที่ว่าใต้ดิน คำว่าใต้ดินเนี่ยเท่ากับเถื่อน อันนี้ไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จิกะจิกะไอดอลไม่ได้เถื่อนหรือเชียร์มันแบบ เละเทะแบบทุกวงอะไรเลย จิกะไอดอลเนี่ยมีแนวเพลงที่หลากหลาย และก็มีกฎปฏิบัติที่แตกต่างกันไป
อืม อืม
แต่ว่าที่เรียกกันว่าจิกะไอดอลเพราะว่าพวกเธอยังไม่ได้ major debut เซ็นสัญญาค่ายเพลงเปิดตัวเป็นทางการในสื่อ
ถ้าจะให้สรุปเป็นง่ายๆเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนจะตีความนะว่าจิกะไอดอลเนี่ยแต่ในมุมของพี่เนี่ยก็คือกลุ่มไอดอลที่ยังไม่ได้มีระบบจัดการแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบเต็มรูปแบบ
อืม
แต่มีมีเพลงทยอยออกมาให้เหล่าโอตะได้ฟังกันส่วนหนึ่งที่มันมีข้อมูลที่มันเชื่อมกันก็คือเป็นกลุ่มไอดอลที่ยังไม่มี
อ่า
สังกัดเป็นตัวเป็นตน
แต่ว่าถ้าในความหมายอีกทางหนึ่งไอดอลกลุ่มเนี้ยที่ยังไม่ได้เป็น major debut เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำการแสดงใน live house ชั้นใต้ดิน ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าจิกะไอดอลแหละคือไอดอลใต้ดินไงแล้วมันจะมีแยกไปอีกเป็นมีคำว่า local idol อีก
อืม
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกวงหนึ่งแต่ต้องเป็นเทปต่อๆไปเราบางคนที่ไม่เคยไปสัมผัสหลายคนเนี่ยคงคิดว่าการไปดูจิกะไอดอลเนี่ย มันต้องเถื่อนอย่างเดียว
อืม
เถื่อนคอยตะขุนหยาบโอ้โห
โอ้โห
นะครับหยาบก้านมันหน้าพวกเราตอนนี้
เดี๋ยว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 
อ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าไม่ไม่น่าใช่ไอดอลฮะอันนั้นสันดานพวกเราฮะ
อ้าว โทษจ้ะ <laughs> คือ อย่าเพิ่งด่วนสรุปอ่าที่บอกมาเนี่ยคืองาน release ของจิกะไอดอลทุกวงเนี่ยมีกฎชัดเจนครับว่าห้ามเชียร์หนักหน่วงและ รบกวนลูกค้าท่านอื่นในร้านโอตาคนไหนละเมิดข้อห้ามตะโกนแผ่เสียงไม่สนโลก ก็จะโดนจิกะไอดอลชี้หน้าออกมาให้เห็นมาแล้วหนักสุดครับที่เคยเจอเลยคือสตาฟประกาศชัดเจนเลยห้ามเชียร์ห้ามส่งเสียงงานนั้นโอตาญี่ปุ่นยืนเซ็งเป็นไม้เลยฮะ ยืนนิ่งๆเชียร์อะไรไม่ได้
ยืน พูดง่ายๆเหมือนหมาหงอยตัวหนึ่งในในร้านที่มาประกอบฉากแค่นั้นเองให้คนมาครบ
และพอมาพูดถึงจิกะไอดอลในไทย แน่นอนวงแรกเลยก็คือ Akira Kuro เนี่ย
อืม
นี่เป็นวงแรกๆเลยนะที่ดึงคอนเซปต์ของคำว่าจิกะไอดอลมาหรือที่เราเรียกว่าไอดอลใต้ดิน Akira Kuro ครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นวงที่ตอนเปิดตัวมาก่อนจะเดบิวต์เนี่ยอ่าเหล่า member อ่าที่เป็น member ในวงเนี่ยมีเอกลักษณ์ชัดเจนมากมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งก่อนที่เขาจะเปิดตัวอย่างเต็มๆนั่นคือ Facebook Page ของแต่ละคน
อืม
รูปโปรไฟล์มีแค่ครึ่งหน้ารูปที่ลงใน status story ต่างๆเขาก็จะลงแบบเหมือนคนอื่นปกติเลยเพียงแต่ว่าใส่แมสปิดหน้าลักษณะเหมือนก่อนเดบิวต์เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า มา
แยก
เขาปิดแมสแต่เรื่องจริงแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่รู้ครับมันมีมานานแล้ว
มันมีมานานแล้วแต่ว่าถ้าในมุมความเข้าใจของเราอะมองในมุมคือมันเป็นแฟชั่นของคนแบบสาย dark แล้วประเด็นคือเขาอยากที่จะแบบว่าแบบเรียกว่าอะไรเหมือนแบบพรางตัว แบบไม่ไม่เปิดเผยตัวตนชัดเจน มีอยู่แต่ไม่รู้ว่าใครแค่นั้นเอง
เออ
เราใช้คำนี้ดีกว่า
จนกว่าจะถึงวันที่เปิดตัว
ใช่
เออตอนนี้ Akira Kuro วงตอนนี้ปีหนึ่งแล้วนะสมาชิกปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีคีย์บอร์ด อิ่มนานะเรนแบมบี้ชูก้าพันช์ชี่พลอยแล้วก็เฟิร์น
อ่า
ซึ่งแน่นอนทุกคนรวมตัวกันได้ก็คือผ่านการออดิชั่น นะฮะ สิ่งที่พิเศษอีกอย่างของ
แน่นอน
ไอดอลวงนี้นะฮะคือแต่ละคนจะมีตำแหน่งประจำตัวคล้ายกับวงดนตรี
อ้าว
นักร้องหลักนักร้องรองเต้นหลักเต้นรองหรือแม้กระทั่งมือวากมือวากนี่ต้องบอกว่ามือวากเนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็นผู้ชายวงพวกวงแบบเลโทสเปกอ่าอีโบล่าอย่างเงี้ย ผู้ชายนะนะ หาคนที่จะว้ากเป็นผู้หญิงได้นี่ยากมาก
นั่นน่ะสิ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการแสดงบนเวทีของพวกเธอเนี่ยก็จะมีนักดนตรีมาบรรเลงกันสดๆ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ชอบปกติวงไอดอลนะเปิดแต่ backing track อย่างเดียว มีแค่วงนี้แหละที่เอาดนตรีสดมาเล่น โชว์ออกมาแต่ละโชว์นี่ก็โอ้โห
ดุเดือดเลือดพล่านแล้วมันเป็นเป็นวงไอดอลที่แสดงถึงในเรื่องของความแข็งแกร่งความดุดันที่ชัดเจน
อืม ก็เรียกได้ว่าแต่ละครั้งที่มาแสดงเนี่ย โอ้โห หนักแน่น หนักแน่น
หนักแน่น
หนักแน่นหนักหน่วง
หนักแน่น หนักแน่นหนักหน่วงมากเหมือนกันทุกครั้งคือถ้าเกิดว่าด้านหลังมี stand ได้ก็มี stand แล้วนะฮะ
นี่ อ้าว นี่เราลากไปเจอโจ้แต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
ถ้าเราจะให้พูดถึงความหมาย Akira Kurø
อืม
เกิดจากคำว่าอากิระแปลว่าแสงสว่าง ส่วนคำว่าคุโระแปลว่าสีดำ
อืม
มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแสงสว่างเพียงอย่างเดียว มันมีมุมมืดหลบซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย Akira Kurø ถ้าเอามารวมกัน ความหมายของมันก็คือแสงสีดำ
ทุกคนมีด้านมืดในใจหมดเพียงแต่ว่าจะคุมพลังด้านมืดยังไงให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองและสังคมมากที่สุด
ใช่ มาพูดถึงวงก่อน Akira Kurø เริ่มต้นเนี่ยก็คือคุณพลสุริยาสุภกิจนะฮะ เป็นคนที่ชอบฟังดนตรีนะ เป็นคนชอบฟัง มีแนวที่ชอบด้วยคือเป็น screamo และเมทัล โห screamo ก็รู้ วากแน่นอน
<laughs>
วากเน้นๆ ยิ่งเมทัลหนักเลยทีนี้
ว้ากว้ากถึงว้ากถึงขั้นที่ที่ว่าถ้าเกิดพี่ว้ากในบอในบอในบอไหนเกิดเสียงแหกขึ้นมาเอาคนนี้ไปว้ากได้เลยนะฮะ
โอ้โห ไปวากได้เลย
ได้ครับรุ่นจะเอาไหมรุ่นอะรุ่นจะเอาไหม
เป็นที่ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ รู้ว่าหลังจบมหาลัยเจออะไรมาเยอะ ใจเย็นๆ
ขอไปคุณฟังนิดนึงถ้ามันอึดอัดอ่ะ
ว้ายก่อตั้งนะฮะวันแรกก็แน่นอนวันที่ ยี่สิบ ตุลานะฮะ ปีอ่าหกหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็เดบิวต์เมื่อ สามสิบ มีนาเดบิวต์ก็ยังไม่ถึงปีนะจะครบปีอยู่แล้ว ประมาณ สิบ เดือน ซึ่งแน่นอนก็วงไอดอลเนี่ยนี้ก็เป็นแนวเพลงแบบ Alternative Idol ซึ่งก็จะแตกต่างจากไอดอลกระแสหลักเลย กระแสหลักก็จะสดใสน่ารักอะไรต่างๆแต่นี่นี่
มา ทางสายหวานแต่อันนี้นี่คือมาแบบโอ้โหหนักเลยเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ใจคุณไม่แข็งพอนะฮะวงนี้อาจจะอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ท่านสักเท่าไหร่นะฮะแต่ท่านดูเอาไว้เพื่อแค่ว่าให้รู้ไว้ใช่ว่าอันนั้นก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราไม่ได้เราไม่ว่ากันเราไปห้ามสิทธิ์
อืม ไม่ว่า
อะไรของคนของคนติดตามอะไรไม่ได้เราแค่เอาข้อมูลมาตีแผ่กันเฉย
แน่นอน แล้วก็ซิงเกิลแรกนะฮะที่ปล่อยเดบิวต์นะฮะเพลงแรกเลยชื่อว่า Never Give Up
อืม
อืม Never Give Up คืออย่ายอมแพ้
ก้าวเดินสู่ฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะสูงสักเท่าไรให้ใจนำทางและ ไปเอาไว้ never give up อ้างว้างเหน็บหนาวเท่าไรอุปสรรคหนักหนาแค่ไหนฉันน้ำตาก้าวไปอย่าถอยสักคราสักวันต้องมีวันนั้น
ชอบนะ จังหวะดนตรีมันหนักแน่
อืม
อ่ามันหนักแน่ แล้วก็มีเพลงตามมาอย่าง V อย่าง วี อาร์ อากิระหรือว่า วี อาร์ เดี๋ยวนะผมอ่านไม่ออกเราควรอ่านว่าอะไร วี อาร์ ศูนย์ เพราะมันเป็นเลขศูนย์แล้วมีขีดค่าอย่างเงี้ย
อืมอันนี้อันนี้อันนี้ก็แต่อันนี้ก็แต่คนจะอ่านนะกันเนาะบางคนถนัดอ่านซีโร่
เราอ่าน เออแล้วเพราะว่าเลขประจำตัวของวงนี้คือเลขศูนย์
เลขศูนย์
เลขประจำตัววงนี้คือเลขศูนย์ แต่สัญลักษณ์นี่มีเลขมีขีดค่าก็คืออาเป็นเพลงเหมือนเพลงชาติของวง
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ว่าใคร จะพูดอะไร ก็จะไม่แคร์ก็จะไม่สนก็จะดื้อรั้นฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆออกไป ใช้ชีวิตอย่างที่ใจเราต้องการ
แล้วก็มีเพลง Cyber Bullying โอ้ Cyber Bullying นี่เข้ากระแสดีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะโลกนี้นี่บูลลี่กันเต็มเลย
Stop, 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 stop this madness before everything goes to hell. Shut the fuck up, zip your mouth well, 'cause now we're got enough.
มีกระแสเหมือนกันนะเอ๊ไอดอลกับเพลงร็อกเนี่ย มันไปเข้ากันยังไง
เออหลายคนตั้งคำถามนี้ค่อนข้างเยอะและเชื่อเถอะว่า
เออ
ความรู้สึกแรกอ่ะมันค้านอ่ะมันค้านในความรู้สึกกันอยู่แล้วแต่ว่าวงเนี้ย มันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเพลงสไตล์นี้ที่เป็นแนวร็อกแนว alternative กับวงไอดอลมันไปในทิศทางเดียวกันได้ เพียงแต่ว่า เราเอาอะไรมาเชื่อมแค่นั้นเองถ้าเอาตัวเชื่อมที่มันถูกที่ถูกทิศเนี่ย
เออ
มันไปก็ได้หมดเผลอๆเนี่ยเอาเพลงลูกทุ่งเนี่ยกับวงไอดอลเนี่ยยังได้เลยเผลอๆได้ในอนาคตเนี่ย
อ่ามีสิทธิ์เหมือนกันนะ
เออขนาดเพลง
เหมือน เอ๊ะมันเหมือนมันเหมือนอะไร
มันเหมือนอะไรวะ เออเอาข้าวไปในปากว่ากูโดนฟ้องว่ะ
เออไม่เอา ข้ามข้ามข้าม
รีบข้าวให้ไวเลย
จริงๆแล้วไอ้เรื่องนี้ตัว member เขาคิดเหมือนกันนะตอนก่อนเข้ามาเนี่ยว่าเอ๊ะมันจะเข้ากันยังไงไอ้เราแต่ว่าพอได้เดบิวต์ไปแล้วพอปล่อยเพลง มีคนที่ชอบแบบนี้ อ่ามีคนที่ยอมรับในจุดนั้นได้ก็รู้สึก happy ดี
อ่า
นะครับก็เหมือนเป็นวงไอดอลที่มีจุดยืนที่ชัดเจนว่า ฉันคือไอดอลสาย dark มาในมุมมืดเลยแน่นอน ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมี ซิงเกิลต่อไปเรื่อยๆแล้ว
มีต่อไปเรื่อยๆและการเดินสาย ตามงานต่างๆก็จะมีที่เห็นกันบ่อยขึ้น
นี่แหละนี่คือ เรื่องราวของวงแล้วก็รวมรวบยอดไปถึงเรื่องราวของจิกาไอดอลหรือที่เรียกว่าไอดอลใต้ดิน
อืม
นะครับผม อ่ะ และแน่นอน อีกหนึ่งอย่าง ที่ เราจะไม่เล่นก็ไม่ได้
<laughs> อืม
<laughs> ช่วงเวลาของ
ป้ายา
หนึ่งคนเท่านั้นที่ผมอยากป้ายที่เพราะคนนี้ตามมาก่อนที่น้องเขาจะเข้าวงอีกน้องแบมบี้ครับ
แบมเบ้อ่ายังไงสิ
คือหลายคนเนี่ย อาจจะรู้จักจากวง Akira Kuro แต่ขอโทษของผมรู้จักตั้งแต่ระเบิดเถิดเทิงสิงโตทองนะครับ
แจ็ค
น้องเขาเล่นละครพอไม่มีบทของตัวเองก็หายไปนะฮะ กลับมาอีกทีก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โห มามามาสายนี้แล้วเหรอ มาสายแบบ
เออ
dark dark มาเลย นะครับแต่นั้นไม่เท่าไหร่ ลองดูปัจจุบันล่าสุดตอนนี้นะครับ นะแต่น้องเขาโกนหัวแบบโอ้โห เป็นแบบลุคเท่ไปเลยแต่สิ่งที่แฟนคลับตอนนี้น่าห่วงที่สุดคือตอนนี้เขาประกาศตัวเองว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาบอกเขาเป็นมาประมาณสามปีคือเป็นก่อนเข้าอากิระ แล้วพอเข้าอากิระมา สักพักเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกว่าร่างกายเขาเนี่ยผิดปกติ
อ้าว
เขาก็เลยกลับไปหาหมอหมอก็บอกว่า เราเริ่มกลับมาเป็นอีกแล้วนะ
อืม
แต่ตอนนี้ที่เพิ่มมาคือคือเครียดโดยไม่รู้ตัว
อืม
คือคนเราในเวลาเครียดเนี่ยคือเราจะรู้ใช่ไหมว่าอ่าหงุดหงิดเรื่องอะไรอ่ะแต่ว่า
เออ
อันคือแบบนี้เขาไม่รู้เวลาตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยคือเหงื่อแตกเต็มเตียงแบบแล้วหมอก็ให้ยาเพิ่มมาเพิ่มมาโรคนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการเป็นไอดอลคือเป็นไอดอลไปด้วยแล้วต้องสู้โรคนี้ไปด้วย
เออ
ซึ่งปัจจุบัน
มันเป็น
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนเป็นกันเยอะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่น้องก็พยายามอยากสู้ต่ออ่ะ เขาพยายามสู้ต่อ นะฮะวันนั้นเราให้กำลังใจเราเลยขอป้ายยาคนนี้ให้ตามเป็นกำลังใจกันต่อ
ให้เราใจกัน อืม ก่อนที่จะป้ายยาเราพูดถึงโรคที่ที่แบมบี้เป็นเมื่อสักครู่นี้ก่อนแวบกลับมาอันนี้ก่อนจะเล็กน้อยพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ก็อยากจะพูดให้มันเป็นเกร็ดอะไรเล็กน้อยๆ อาการอย่างนี้เนี่ยหนึ่งคือมันไม่มีสัญญาณล่วงหน้า
อืม
สองมันเป็นอาการที่ ไม่เจ็บอะไรกับกับสภาพร่างกายนะ แต่มันเกิดจากสิ่งที่สมองคิดแล้วมันคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันไม่ได้พัก แล้วเรื่องที่มันคิดส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องแง่ลบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าในหัวว่าในความคิดในจิตใจของแบมบี้เขาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ณตอนนั้น
อืม
แต่ถาเกิดอาการแบบนี้เนี่ยร้อยละแปดสิบส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่ดีจะเท่าไหร่
อืม้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเลยมีปัญหาเรื่องของการนอนมันต้องคิดตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขนาดนอนแล้วมันยังเหงื่อออก
อืม
ถ้าไม่ใช่เพราะร้อนแบบนอนแล้วไม่เปิดพัดลม อันนี้หมายความว่า
อืม
กระบวนการทำงานในร่างกายมันมีบางอย่างที่ฟอส ที่มันผิดปกติไป
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ใช่แค่ไอดอลเท่านั้นที่มีสิทธิ์เป็นมนุษย์ทั่วไปเราเราถ้าท่านเธอก็มีสิทธิ์เป็นถ้ามีอะไรที่มันผิดปกติ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราแนะนำว่าไปหา นะฮะ
อืม
ก็ฝากไว้เตือนเล็กน้อยอ่ะมา ถึงป้ายยาของพี่บ้างฮะแวบแรกที่เห็นมาอันนี้คือกราดดูทุกคนแล้วนะวันนี้ชัดสุดและโชคดี ที่บาสไม่มาแย่งเพราะถ้าบาสแย่งก็ต้องนั่งไล่หาสำรองอีก
แหมตั้งแต่เทปนั้นเนี่ยโอ้โหกลัวเรื่องแย่งแล้วเกิน
อันนั้นนะสิเพราะเพราะปกติป้ายยาเนี่ยปกติเนี่ย
แหม
พี่เตรียมเอาไว้คนเดียวไงแล้วพอมาเตรียมคนเดียวกัน ในใจคิดเอาบันเทิงครับกูจะเอาฉันจะเอาไข่ โชคดีที่วันนี้ไม่แย่งแล้วไปนัชชี่
อ่า
นัชชี่ไม่ใช่ไม่ใช่นัชชี่ที่เป็นแบรนด์นมก็ไม่ใช่นะ
อันนั้นยกกัน โอ
ไม่ใช่
้
ไม่ใช่นะนัชชี่นัชชี่นัชชี่เออ
ชี่อากิระเออเนี่ย
นัชชี่เออ
ทำไมทำไมถึงเป็นคนนี้
คือด้วยความที่ว่าลุคในการแต่งตัวอะไรพวกเนี้ยมัน มันเป็นส่วนผสมที่มันลงตัวระหว่าง ความน่ารัก ในความแข็งแกร่ง มาดูมาดู contrast กันอยู่นะมันดูมันดูมันอาจจะแบบขัดแย้งกันสักน้อยนะ แต่มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเขาเรียกว่านี่อ่อนโยน อ่อนหวาน แต่ไม่อ่อนแอแต่มุมที่จะน่ารักก็น่ารักจริงๆนะแต่พอเวลาเข้าเป็นงานเป็นการก็ เท่ได้นะเออ ก็เลยเอาคนนี้มาป้ายยาซะแล้วกันแต่เอาจริงๆเราบอกกันอย่างนี้นะว่า
เออ
member ใน ในวง Akira Kuro เนี่ยจริงๆเนี่ยแต่ละคนมี character มีสไตล์ ที่โดดเด่น แตกต่างกันไปมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนอันนี้แล้วแต่คนจะชอบแล้วว่าจะ
อืม
ว่าจะตามชอบแบบคนใดคนหนึ่ง หรือว่า จะตามแบบตัวภาพรวมอย่างที่เราเราทำกันเนี่ย อันนี้อย่างที่บอกครับสุดแท้แล้วแต่คุณผู้ฟังจะจะชอบแล้วกันนะฮะเราไม่ได้ปิดกั้นความคิดของคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ
มันแล้วแต่ความชอบ
อืมแล้วแต่ความชอบเป็นสไตล์เนาะโอเคไม่ว่ากัน
ใช่อย่าไปอย่าไปดูถูกกับสิ่งนะครับสิ่งที่กูชอบกูโปรโมทให้เลยนะนัดนะ โปรโมทให้ ซีสองนะซีสองเราเราฟังกันนะ
โปรโมทให้ โปรโมทให้แล้วนะแล้วก็มันเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า เราเรียนรู้อะไรได้บ้างจากวงเนี่ย ถ้ามองกันได้ง่ายเหมือนคนกลุ่มน้อยอ่ะในในมุมความคิดของเพลงไอดอล ว่ามันจะต้องเป็นสายหวานมันจะต้องเป็นแบบน่ารักมันจะต้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างนี้ อันเนี้ย
เดี๋ยว
มันเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า สาย dark ก็เป็นไอดอลได้ เพียงแต่ว่าบางครั้งอ่ะเราอ่ะต้องยอมรับในในสิ่งที่มันแตกต่างความแตกต่างมันไม่ได้สิ่งที่ผิดเสมอไป เพียงแต่ว่าถ้าเรายอมรับและเปิดใจในความต่าง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นไม่แน่โลกทัศน์ของคำว่าไอดอลที่คุณฟังฟังเนี่ยจนถึงวินาทีนี้เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เพราะเราเรียนรู้อยู่ด้านหนึ่งเรายังไม่รู้อีกด้านหนึ่ง
อ่ะโอเคนี่คือเรื่องราว
อืม ประมาณนี้
ไอดอลใต้ดินนะนี่คือวงแรกในประเทศ นะใครที่เป็นกำลังใจก็ไปช่วยกัน นะนี่คือทั้งหมดของแต่ละไอดอลใน อี พี นี้นะครับ ก็ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ลองบอกกันมานิดนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดอะไรกันได้ ในทุกช่องทางของเราที่มีเหมือนกันแล้วก็แน่นอนช่องทางการติดต่อพี่อ้อย
เหมือนเช่นเคยย้ำกันทุก อี พี กันอยู่แล้ว Facebook Fanpage อย่างแรกเลย Feedpod นะฮะนอกจากรายการเราตรงนี้ยังมีรายการอื่นๆคอนเทนต์อื่นๆนะฮะที่น่าสนใจลองไปฟังดูได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดต่อแนะนำข้อเสนอแนะอะไรรายการเราเรามีช่องทางอยู่นะครับก็คือ Facebook Fanpage ชื่อรายการเดียวกันเลยครับแตกไลน์ไอดอลครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์ลองมาแชร์อะไรกันได้ว่าอะไรที่เราเรียนรู้จากวงไอดอลแต่ละ อี พี ที่เราได้นำเสนอไป ลองมาแชร์มาคอมเมนต์กันได้แล้วถ้ามีโอกาส เราจะนำเรื่องพวกนี้มาตีแผ่กันในครั้งถัดไปนะครับ
ทุกช่องทางพร้อมกันเจอกันทุกวันพฤหัส นะครับ
นะฮะ
มาสโลแกนเราพี่ไอ้
รายการเรามาเหมือนเดิมเป็นมอตโต้ประจำรายการเราไปแล้วอย่าลืมครับพวกเราแตกไลน์ไอดอลเราจะดีดีไปด้วยกัน
ดีดีไปทุกวันดีดีไปทุกวันเลย
ดีดีไปทุกวัน
พบกันใหม่อีพีหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ